วันนี้นี่ได้กินครบส่วนเนาะ เจ็บๆอีก เห็นไหม
อืม ลำละ
อืมลำลำอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
เด้อ ตามด้วยพริกกับหอมขาวตำเจ้า เสร็จแล้วก็เอายอดน้ำแก้วลงเลยเจ้า ตึงหน่วยตึงดอกตึงก้านเนาะ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้แม่เปิ้นจะคั่วยอดฟักแก้วใส่ไข่เจ้า วันนี้ก็จะมีพิเศษหน่อยเนาะ ดอกมันหนักว่ะอีแม่เปิ้นก็เลยเด็ดดอกมาคั่วตัวเจ้าก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เจ้า อีแม่เปิ้นกำลังใส่ยอดฟักแก้วพอดีเลยเจ้านี่ เปิ้นก็จะมาลืบเอาใยมันออกเนาะ แล้วก็จะหักเจ้านี่ หักเป็นก้อมเป็นแก้มอีเจ้า นี่ อันนี้คือยอดอ่อนๆมันเนาะนี่นะ แล้วก็วันนี้พิเศษก็คือใส่ดอกไปตัวเจ้า ดอกมันหนักว่ะอีแม่เปิ้นก็เลยจะเอามาคั่วด้วยกัน แล้วก็มีหน่วยน้อยๆนี่เจ้า หน่วยมันแตกว่ะอีแม่เปิ้นก็เลยจะเอามาคั่วสุนด้วยกันเลยเจ้านี่ นี่เจ้า หน่วยน้ำแก้วเนาะมีอันเดียวเจ้า มีแกนเดียวเนาะ อีแม่เปิ้นก็เอามาซอยฝานบางๆอีเนาะ เวลาผัดมันจะได้สุกเร็วๆพร้อมกับยอดมันเจ้า นี่เจ้า อันนี้จะเป็นส่วนของดอกเนาะ อันนี้ดอกกับอันยอดที่เราใส่ได้ตะกี้เราก็เอามาซอยไปตะกันเลยเจ้า วันนี้คั่วยอดฟักแก้วใส่ตึงดอกใส่ตึงหน่วยใส่หมดเลยวันนี้นะ <laughs> มีพร้อมเจ้า ยอดอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ หน่วยอ่อนๆเนาะ นี่เจ้าใส่หอมขาวลงไปตำเลย ตามด้วยพริกสดเจ้า อีแม่เปิ้นคั่วยอดฟักแก้วเปิ้นตึงจะใส่พริกด้วยนะเจ้า ให้มันมีรสชาติเนาะ ตั้งน้ำมันฮ้อนแล้วก็เอาหอมขาวลงมาเจียวก่อนเจ้า ตามด้วยพริกกับหอมขาวตำเจ้า เสร็จแล้วก็เอายอดน้ำแก้วลงเลยเจ้า ถอกลงมาเลย ตึงหมดเลยเจ้า ตึงหน่วย ตึงดอก ตึงก้านเนาะ นี่ เติมซอสหอยนางรมลงมาเจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวเจ้า นี่เจ้าพอผักเริ่มสุกแล้วก็ใส่ไข่เจ้า นี่ตอกไข่ลงมาเลย ดูวันนี้ใส่ไข่หลายแกนเนาะ
นักนัก
ผักหนักว่าใส่ไข่หลายแกน คือต่างกินไข่เจ้า ไข่นี่ไก่นี่แม่ไปเลี้ยงคนเดียว <laughs> ได้กินไข่ตึงวัน
ถ้าเป็นชื่อนี่เป็นต้นเนาะ
<laughs> ซื้อนี่ให้ใส่สักสองแกน เติมผงชูรสลงไปเจ้า นี่เจ้าหลังจากปรุงเครื่องหมดละอีแม่เพิ่นก็จะชิมดูก่อนเนาะ วันนี้นี่ได้กินครบส่วนเนาะ <laughs> จับๆอีก เห็นไหม
อืมลำละ
อืมลำละว่ะ
สุดยอดสุดยอด
เนาะ อืมลำละสุดยอดสุดยอดว่ะต้องเติมละเจ้า
มันได้ มันได้ใส่นั่นละมันก็
ไม่ใช่รสดีละ
มันได้ใส่รสดีละ
วันนี้งดเป็นครอบครัวรสดีหนึ่งวันนะวันนี้นะ <laughs> นี่
โอ้ลำจะหนากินหมดอ่ะ
นี่เจ้าเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่จานละดู กับข้าวบ้านๆของเราวันนี้เนาะคั่วยอดฟักแก้วใส่ตึงดอกใส่ตึงหน่วยเจ้าอีแม่ว่าวันนี้มันหวานเพราะว่าถ้าอย่าหวานดอกมันนี่นะดู
มันเป็นดอก
เรียบร้อยแล้วเจ้าควันกุนๆฮ้อนๆเลยคั่วยอดฟักแก้วลำๆเจ้าวันนี้นะหอมหอมเจ้าดูวันนี้มีหน่วยมันมาแอมตัวเนาะกับดอกมันเจ้าถ้าตาน่ากินขนาดเจ้า